สวัสดีค่ะพวกเราพวกเราช่องพลายพี่เว้น family นะคะ วันนี้เราก็มาอยู่ที่ริมน้ำชีนะคะแม่แม่จ๋ามีบรรยากาศนะคะ
เอาห่วงจับอะไร
ก็มีนักท่องเที่ยวมากางเต็นท์นะคะ วันนี้ก็พี่เว้นมา ให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวก็จะได้ไปรับนักท่องเที่ยว
จับได้นะครับ
ซูโม่เฮะอาโม
หนาว
นี่นะคะพี่เว้น
หนาวยันช้างเลย
พี่เว้นตื่นหรือยังเนาะพี่เว้น
ขาวไปเลยอะพี่มันกลัวไป
พี่เว้นตื่นหรือยังเนาะพี่เว้น
อันนั้นก็ห่วงช้างอันนี้ก็อันนี้ด้วยนี่
นี่นะคะ
อ๋อ ไปไปตอนเช้ามีไก่ป่าด้วยครับเห็นลงมา
เยอะครับ
อ๋อ
ช่วงนี้มันหายหายผมไม่ค่อยเห็นนั่น
เมื่อเมื่อเช้าแต่ไม่ได้ยินเสียงขันนะ
ไม่ได้ยินผมก็ไม่ได้ยินเลย
นี่นะคะมีการ
เยอะ
ถอนหญ้าให้พี่เว้นกินด้วย
ที่บ้านผมนี่เยอะ แต่ช่วงนี้มันหายไปเลยทุกทีมันจะได้ยินเสียงขันไงช่วงฝนได้ยินเยอะ
อ๋อ รุ่นรุ่นน่ะเห็นมันข้ามมานี่ตัวหนึ่งเมื่อเช้า
อืมเยอะครับไก่ป่าที่นี่เยอะมีถึงหมาจิ้งจอก
ซูโม่
โอ้
หมาจิ้งจอกเยอะช่วงนี้
หมาจิ้งจอก
เขามีอันนี้ที่ตั้งแต่ป่าไม้มาอยู่ไม่มีใครมา
เออเมื่อเมื่อก่อนมีคนมาหาไหม
ซูโม่
ธรรมดาแต่ที่ไหนมันมีสัตว์ป่ามันต้องมีคน
เรื่องไก่ป่าอยู่บ้านผมมีครับผมแต่ช่วงนี้มันหาย ไม่รู้ไปทางไหนที่มันจะขันแล้วไม่ได้ยินจะขันจะเห็นตัวเมีย มันไม่ไปทำเลยกินครับกินหมดเลยตัวนี้จะให้แต่มีเนื้อให้กินได้หมด อยู่ที่ไหนเนี่ยพี่
ผมอยู่สิ
อยู่อำเภออะไรครับ
อยู่เพื่อเมือง
อืม
ผมเป็นรุ่นน้องของจันชัย
พี่ก็เป็นไอ้นี่เหมือนกันว่าทำงานเกี่ยวกับ
ไม่ไม่ไม่ผมค้าขาย
อืมอยู่แถวไหนตรงเมืองพี่
อยู่ในเมืองเลยครับ
อืมผมก็ไปขายกล้วยในเมืองสมัยก่อนร้านเล็ก
อ๋อ
ๆอยู่แถวบขส
อ๋อ
ออกจากบขสหน่อยหนึ่งแต่ก่อนมันจะมีเขาเรียกไปทางอะไรเนาะ
ตลาดไหม
ไม่ครับ ออกจากบขสไปทางถนนอืมลืมหมดแล้ววัน
รถไฟ ถ้าออกมขสถ้าไปทางซ้ายก็
ออกมาปุ๊บแต่ก่อนมันจะมีไอเนี่ย มันจะมีบึงใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อไออันนั้นหรือเปล่าห้วยน้ำคำเกาะกลางน้ำ
มันจะเป็นบึงใหญ่เลยนะ
อ๋อใช่ใช่ตอนนี้
ผมพักอยู่นั่นแหละแต่ก่อน
เขาเขาเป็นแหล่งท่องเที่ยวละตอนนี้เขาทำ
แต่ก่อนมันจะมี
แต่ก่อนมันจะป่าป่านะเมื่อก่อนมันเป็นป่าป่า
ที่ เป็นป่าแล้วมันจะมีที่แดงเฮ้ยที่ไอ้นี่เขาเรียก
นี่นะคะมีขนมปังด้วยนะคะนี่
มีหญ้าเนี่ยเออเป็นเกาะเป็นอะไรแล้วมันหญ้าเยอะ
อะไรที่รกร้าง
พี่เว้นทานอาหารเช้านะคะเบรคฟาสต์ขนมปัง
มันเยอะ ใช่ใช่ใช่
ริมถนนใหญ่ผมก็ลืมเนาะ
เออนั่นแหละเขาเรียกเกาะกลางน้ำ
เออแต่รู้ว่ามีบึงใหญ่เพราะว่าเราไปวัด
ตดแล้วตดแล้ว
ตดด้วย
มันจะมีต้นสำสาเป็นโรงงานล้างแต่ก่อนผมอยู่นั่นนะ
เออใช่ใช่ใช่
โรงงานล้างมีป้อมยามนะ
อ่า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 
ทุกวันนี้ไม่ใช่มันเปลี่ยนแปลงหมดแล้วพี่
เออเปลี่ยนน่าจะเปลี่ยนละ
ทำไมพี่เคี้ยวไวจังเลย
เคยเห็นอยู่นะแวบๆมาก่อน
ชอบค่ะ เพราะว่าพี่วิชอบกินซาลาเปาไส้ครีม
ผมเพิ่งอยู่มาสองปี อืมอยู่นั่นอยู่
โอ
ของเซเว่น
้ ชอบกินของหวานเหรอคะ
กินซาลาเปานะคะ
ก่อนเนี่ยโอ้โหไม่ใช่มันเกือบจะยี่สิบปีแล้วผม
ซาลาเปา เดี๋ยววันหน้ามาจะเอามา
อืม
สิบห้าปีแล้ว
ฝากนะ
ไม่เคยไปเลยตอนนี้
โอ้ยน่ารักจังเลย
ตอนกลับก็เดินกลับมาผ่านวัดหลวงปู่เครื่อง
อืม
ผ่านอำเภออุทุมพร
อ๋อตอนมาตอนมา
เขาตรงข้ามหรืออุทุมพรวัด
หมดแล้วหมดแล้ว
แล้วค่ะ
ภาพ ภาพตอนมาก็เดินมา
หาอีกหาอีก
แต่เดินกลับเดินกลับ
รถมา อ๋อค่อยๆเดินมา
มาขึ้นรถอยู่จอมพระ
อ๋อ
ละอันนี้ไหมเฮ้ยมาขึ้นรถอยู่สีขอ
เออรถอยู่สี่หอ
ครับเจ็ดร้อยค่ารถจากสีขอมานี่
หมดแล้วอะค่ะ
อืมอ๋อถ้าจากตีเกตมาเลยแพง
น่าจะ
หลายบาทอยู่
ไม่แพงหรอกเราก็หาเงินมา
เก่ง
อ๋อหาเงินมาเรื่อยๆเดินมาพักมาแวะมา
เรื่อยๆไปครับ ครับเขาพาเดิน
เมื่อก่อนมันก็จะมีแก๊งวัยรุ่นมีกลุ่มหนึ่งจะไปหาทุกปีแหละ
นี่นะพี่วิน
ไปหาที่ร้าน จะไปแวะหาทุกปี
ร้านเพื่อนผมแต่ก่อนเขาขายข้าวอยู่หน้าบกสเลย
อืม
ที่ว่าสนิทกันมาซื้อข้าวกินทุกวัน
อ่า
เพราะพวกเราทางเดินกลับไปนอน
อืมได้หมดแหละ
ได้ไหมครับ
ให้ลูกให้คำเหมือนวัวเหมือนควายเหมือนม้าแหละ
เหมือนกัน
พี่เบน
ช้างก็เหมือนกัน มันก็เหมือนช้างเหมือน บอกไม่ถูกว่ามันก็มีชีวิตเหมือนกับเราเลย
อ่า
มันก็ชอบเหมือนกัน
โอ้ผมพี่เหมือนลูกง้อเลยอ่ะ
เกาเกามากก็จะ
ลุกเลย
อยากนอน
อ๋ออยากนอน
อยากลุกขาเจ็บแล้ว
อ๋ออยากลุก
อืม
อยากจับได้ครับ ไม่ทำหรอก
อืม
อืมเตี้ยกว่าเขาเลยนั่นน่ะ
เหรอคะ
ครับ
อ๋อ
ไม่สูง
กี่ปีแล้วครับนี่กี่ปี
ยี่สิบห้าแล้วยี่สิบสี่ย่างยี่
อ๋อ
หาของกินเหรอ
ก็เขี่ยเขี่ยมันเขี่ยก็ดึง
เล่นอยากกินดินกินอะไรนี้มันโป่งดินอะไร ได้ยืนถ่ายใกล้รถใกล้เต็นท์ก็ได้พี่จะถ่ายยังไงเขาบอกด้วยครับถ้าไม่บอกผมไม่รู้นะผมเพิ่งมาอยู่ใหม่
ก็สวยแล้วเอาหากับช้างเนี่ยแหละ
ยืนใกล้ๆถ่ายก็ได้ครับถ่ายกันผมเคย
นี่นะคะ เก็บภาพบรรยากาศมาให้ได้รับชมกันฝากติดตามฝากเป็นกำลังใจ
มานี่แต่ก่อนมีช้างต่อไปนี้เขาเตี้ย
อ๋อนี่คือไว้รับแขกโดยเฉพาะเลย
ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับ เคยมาไหม